สวัสดีครับท่านผู้ชมนะคราวนี้ต้องรีบมาเพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับ วันที่สี่ก็จะเป็นวันฉัตรมงคลเป็นวันพระ เราก็ไม่อยากที่จะเอาอบายมุขมาปนกัน <laughs> รีบออกเทปก่อนนะเพราะเทปนี้เป็นเรื่องโหราศาสตร์กับใบหวยนะไม่อยากเอาไปปนกับพระนะครับ นะเป็นไงครับ ร่ำรวยกันบ้างไหมครับนะเพราะว่าหวยกระดานของผมเนี่ยนะครับ อย่างน้อยๆเนี่ยมันก็ยังมีตัวเลขที่ เข้าทั้งออมสินในตอนเช้าแล้วก็เข้าทั้ง หวยรัฐบาลนะครับ นะอย่างที่ผมเขียนเอาไว้อะครับนะ เขียนเอาไว้ว่ามันต้องมีเบิ้ลอีก ต้องมีเบิ้ลอีกแล้วก็ข้างบนเนี่ย มันต้องมีไม่เจ็ดก็แปดนะครับนะแล้วเราก็มีตัวติดกันเนี่ย มีสามแปด สามหกศูนย์ นะก็คือมันออก สามแปดแปดข้างล่างออกศูนย์หกนะครับนะก็ถือว่าในหวยกระดานก็มีหลายคนถูกอยู่นะครับ นะใช้ได้ <laughs> ก็ได้ก็ ผมก็ได้นิดเดียวนะครับไม่ได้ได้เยอะเพราะว่าก็ไปเชื่อเรื่องเจ็ดเยอะเหมือนกันนะครับ ก็เทไปที่เจ็ดข้างล่างน่าจะมีสองก็มีเก้าก็ กลายเป็นว่ามันก็เพี้ยนไปนะแต่มันยังอยู่ในหวยกระดานก็ยังถือว่าโอเคนะครับเพราะว่าการที่เราทำ อ่าเขาเรียกอะไรอ่ะ เก้าขั้นตอนน่ะ เก้าขั้นตอนเนี่ยที่เราทำไว้อ่ะ สูตรสองนี่มันจะเป็นเลขท้ายสองตัวมันก็เข้าศูนย์หก มีศูนย์หก นะครับแต่แค่สูตรหนึ่งเนี่ยที่เป็นตัวเกี่ยวกับเลขท้ายสามตัวบนเนี่ย มันไม่เข้า นะ ถ้ามันเบิ้ลทีไรเนี่ยสูตรหนึ่งจะไม่เข้าสูตรสองจะเข้า ผมเปิดสอนอยู่ที่โหราศาสตร์ชลบุรีก็เอาไอ้สูตรหนึ่งสูตรสองเนี่ยไปสอนด้วย ก็ถือว่า ได้เงินกันพอสมควรนะครับได้ค่าขนมนะ อ่านั้นแล้วงวดนี้นะครับ เราก็มีเก้าขั้นตอนมาเสนอ แต่ก็อยากที่จะพูดเรื่องดาวก่อน เพราะตอนนี้นี่นะครับมันฮือฮามากเลยก็คือหลายเจ้าหลายสำนักหมอดูหลายคนก็ออกมาพูดบอกว่า ดาวตีเทพก็คือดาวห้าดาวเจ็ดดาวแปดอะไรอย่างเงี้ยมันจะยกประมาณกลางเดือนพฤษภาเป็นต้นไป ซึ่งหลักการคำนวณการโคจรของดาวบนท้องฟ้า แบบโหราศาสตร์ไทยมันมีสองแบบก็คือนิรยนะกับสุริยญาติสุริยญาติมันใช้คัมภีร์สุริยสิทธันตะในการคำนวณซึ่งอันนั้นมันจะเป็นแบบ original ส่วนคัมภีร์นิรยนะนี้มันเป็นแบบอัปเกรด ก็คือปรับปรุงใหม่แล้วนะครับซึ่งทางต้นฉบับที่ประเทศอินเดีย เขาก็ใช้มาตั้ง หกเจ็ดสิบ ปีแล้วนะครับแต่ไทยเรายังไม่เปลี่ยนนะครับ ฉะนั้นไทยเรายังใช้แบบฉบับดั้งเดิมอยู่นะครับมันจึงยกไม่พร้อมกัน นะเพราะนั้นแล้ว เราจะพูดเรื่องดาวยกก่อน ดาวห้าจะยกวันที่สิบห้าเดือนพฤษภานี้ก่อนวันหวยออกแสดงว่าดาวห้าเนี่ย วันที่สิบหกปุ๊บ นะหวยออกปั๊บ ดาวห้ามันจะมีองศาอยู่แค่หนึ่งองศาเองนะ มันก็เลยกลายเป็นว่าดาวห้าเป็นลักทวารสังสะด้วยเมื่อดาวห้าเป็นดาวทวารสังสะด้วย และพึ่งยกหมัดหมาดด้วยและเป็นดาวใหญ่ด้วยดังนั้นแล้วเนี่ยนะครับก็ถือว่างวดสิบหกพฤษภาห้ามีบทบาทแน่นอนนะครับ ตัวหนึ่งละ นั้นดาวตีเทพที่บอกมีห้า เจ็ด แปดยก มันยกไม่ตรงตรงที่ว่าดาวเจ็ดเนี่ยระบบนิรยนะที่เป็นระบบอัปเกรดแล้วเนี่ยมันยกตั้งแต่วันที่สามสิบมีนาแล้วยกมาสองเดือนแล้วนะครับ มันยกเข้าไปตั้งสองเดือนแล้วนะครับเพราะนั้นแล้วดาวเสาร์เนี่ยมันเป็นดาวแห่งอาชีพการงานการค้าขายการส่งออกนั้นแล้วพอดาวเสาร์เนี่ยมันเข้าราศีมีนภพวินาศโลก มันก็หมายความว่าอย่างไรมันก็หมายความว่าเศรษฐกิจจะเสียหาย การส่งออกต่างๆก็จะตกลง ก็เอาง่ายๆเอาแบบเหตุการณ์โลกก็ได้ อเมริกาเนี่ยนะสั่งขึ้นภาษีทั่วโลกเลยนะครับไทยเราก็โดน ก็ทำให้การส่งออกส่งออกไม่ได้ จี ดี พี ก็ลด เลยกลายเป็นว่าแม้แต่ตอนนี้เอามาเปรียบเทียบกันเนี่ย จี ดี พี ลาวยังแซงหน้าเราเลยคิดดูดิ นะ จี ดี พี ของไทยเติบโตไม่ถึง สองเปอร์เซ็นต์ นะคิดดูนะครับ ก็เสามันแปลว่าหน้าที่การงานการค้าขายการส่งออกมันก็จะเสียหายเกิดการจ้างงานไม่ได้เพราะว่าส่งออกไม่ได้ก็ไม่มีการจ้างงานเสาอยู่ที่ราศีมีนภพวินาศโลกสองปีครึ่ง <laughs> มันก็ตามดาวนะครับนะเพราะฉะนั้นแล้ว เสามันยกไปตั้ง สองสาม เดือนแล้วพฤหัสจะยกกลางเดือนนี้ ส่วนราหูเนี่ยนะครับจากราศีมีนเนี่ยนะครับมันจะเข้าราศีกุมวันที่สิบเก้า ก็เดือนนี้เหมือนกันก็ถือว่าใกล้เคียงเพราะว่าราหูมันจะมีสองแบบก็คือ Mean Node กับ True Node Mean Node ก็คือราหูเฉลี่ย True Node ก็คือราหูจริงบนท้องฟ้า เงามันจะตรงข้ามกันกับ พระจันทร์เสมอนะครับนะแล้วก็เลยกลายเป็นว่าการคำนวณนะแบบ นิรยนะหรือสุริยะญาติก็เหมือนกันเพราะเราใช้ Mean Node เหมือนกันหมายความว่าราหูเดินวันละสามลิปดาคงที่จบข่าวนะก็เท่ากับพฤหัสยกวันที่สิบห้าราหูยกวันที่อ่าสิบเก้านะครับนะแล้วตอนนี้เสายกไปตั้งนานแล้วตั้งแต่สามสิบมีนาส่วนดาวมฤตยูเนี่ยนะครับ มันเข้าราศีพฤษภนะไปตั้งแต่วันที่สิบเก้ามีนาแล้วนะครับ หลังจากที่มันเคยเข้าไปรอบหนึ่งแล้วตอนเดือนมกราแล้วมันก็ถอยหลังกลับไปอยู่ที่เมษนิดหนึ่งอยู่ตรงเส้นราศีเส้นแบ่งราศีระหว่างเมษกับพฤษภ แต่แล้วเนี่ยนะครับมันก็กลับมานะมันก็กลับมาอยู่ที่ราศีพฤษภตั้งแต่วันที่สิบเก้ามีนา ตอนนี้อยู่ที่ประมาณสอง สององศากว่านะครับเพราะว่ามันอยู่ที่ไหนมันอยู่เจ็ดปีมันเป็นดาวที่เดินช้านะครับพอมันดาวเดินช้า มันก็เลยส่งผลรุนแรงมฤตยูเป็นตัวทำลายล้างนะครับและเป็นตัวที่ว่าทำลายแล้วเกิดใหม่นะครับเหมือนนกฟีนิกซ์นะครับ นะเผาเผาตัวเองเป็นเถ้าถ่านแล้วก็ค่อยเกิดใหม่อยู่บนกองเถ้าถ่านเกิดมาเป็นนกฟีนิกซ์ใหม่ นั่นแล้วก็คือจะมีนวัตกรรมที่เกิดใหม่นั่นเองนะครับ เสาร์เข้าราศีมีนภพวินาศโลกเศรษฐกิจเสียหายมฤตยูเข้าภพการเงินโลก การเงินจะเปลี่ยนแปลงไปนะครับการเงินจะเปลี่ยนแปลงไปก็หมายความว่าอย่างไรหมายความว่าอีกหน่อยเนี่ยนะครับเงินเฟียตหรือเงินกระดาษเนี่ยที่บอกว่า ธนบัตรนะ ชำระหนี้ได้ตามกฎหมายรับรองโดยกระทรวงการคลังและประเทศนั้นๆเนี่ยนะชำระหนี้ได้ใช้งานได้ใช้เงินได้แลกเปลี่ยนสินค้าได้ซื้อของได้นั้นก็จะหมดไปเงินเฟียตคือเงินกระดาษที่พิมพ์ขึ้นมาโดยไม่มีคำว่าอั้นหรือจำกัด นะเดี๋ยวนี้อีกหน่อยเนี่ยนะจะต้องมีทองเป็นพื้นฐานดังนั้นแล้ว มันก็จะกลายเป็นว่า เอาแค่กลุ่มบริกก็พอกลุ่มบริกมันจะมีสามสิบกว่าประเทศขึ้นเป็นสมาชิกดังนั้นแล้วมันก็จะกลายเป็นว่าต่างคนต่างมีเงินของประเทศของตัวเองมันก็จะค้าขายกันค่อนข้างยุ่งยากและลำบาก กลุ่มบริกเนี่ยนะครับนำโดยจีนรัสเซียเนี่ยนะครับอินเดียเนี่ย ก็จะสร้างเงินดิจิตอลขึ้นมา โดยใช้ระบบบล็อกเชนที่ไม่สามารถที่จะแฮ็กหรือว่าทำลายได้ พอมีเงินกลางขึ้นมาแล้วเนี่ยนะครับ กลุ่มประเทศสามสิบกว่าคนที่อยู่เป็นสมาชิกก็สามารถที่จะเอาเงินตัวเองไปแลก เงินดิจิตอลแล้วเอามาค้าขายได้ทุกประเทศรับเงินดิจิตอลมาแล้วก็สามารถที่จะมาแปลงเป็นเงินของตัวเองกลับมาได้ ก็จะสะดวกขึ้นก็แสดงว่านวัต นวัตกรรมใหม่ๆในเรื่องของเงินเนี่ยก็จะเกิดขึ้นใหม่ ซึ่งจีนตอนนี้ไม่ว่าจะซื้อของหรืออะไรเนี่ยสแกนใบหน้าสแกนจ่ายเนี่ยของเขาเป็นเรื่องธรรมดาไปแล้วนะครับแล้วเขาก็เริ่มทดลองใช้เงินดิจิตอลในประเทศใหญ่ๆในในเมืองใหญ่ๆของเขาไปแล้วเขาก็เริ่มไปแล้วนะครับซึ่งบริกก็จะต้องเริ่มแน่นอนในปีหน้านะครับ แล้วทองคำเนี่ยนะครับ หลายคนก็ออกมานะครับทำ YouTube ทำ TikTok ออกมาว่า มันเป็นช่วงวิกฤตของทองคำหรือไม่คือคุณไม่ต้องสนใจหรอกครับคุณเชื่อผมครับ ผมแต่งงานตอนนั้นนี่นะครับเมื่อสี่สิบกว่าสี่สิบกว่าปีที่แล้วทองบาทละพันเก้า นะลูกสาวผมแต่งงานตอนบาทละหมื่นเก้า <laughs> เมื่อสิบกว่าปีที่แล้วนี่ลูกสาวผมแต่งงาน นะแล้ว ทองไม่เคยลงทองมีแต่ขึ้น ใช่ทองเอามาเก็งกำไรไม่ได้เหมือนหุ้นแต่มันเป็นเขาเรียกว่าสินทรัพย์ที่มั่นคงดังนั้นแล้วนี่นะครับผมเคยทายไว้เมื่อ สองสาม ปีที่แล้วบอกว่าเดี๋ยวเนี่ยมันจะขึ้นเป็น ห้าหมื่น นี่ก็ ห้าหมื่น แล้วนะครับมันเคยขึ้นไปถึง ห้าหมื่นห้าพัน ห้าหมื่นเจ็ดพัน เนี่ยนะเพราะตอนนั้นเนี่ยทรัมป์มันขึ้นภาษีทั่วโลกเนี่ยคนก็ตกใจหุ้นของ อเมริกาก็ตกทุกอย่างตกหมดนะครับทุกคนก็เทขายพันธบัตรออกมาทองเลยขึ้นพอตอนหลังทรัมป์รีบกลับลำทรัมป์บอกว่ายืดออกไปเก้าสิบวันแล้วกันเนาะเออ หุ้นก็ขึ้นทันทีเลยนะครับเพราะนั้นแล้วทองคำกับ เงินดอลลาร์เนี่ยมันจะตีกันตลอดนะครับทองขึ้นอเมริกาก็จะมีเงินอ่อนลงนะพอเงินอเมริกันดอลลาร์แข็งขึ้นทองก็จะอ่อนลงและไอ้ตอนเนี้ยที่ว่าทองเนี่ยขึ้นไปจนถึง ห้าพัน กว่าเนี่ยเพราะว่ามันเกิดกระแสที่ว่าทำขึ้นภาษีแล้วตอนนี้ทำไมมันถึงลงก็เพราะว่าอะไรก็เพราะว่าคนที่เขาซื้อไปเนี่ยเขาก็เทมาขายเอากำไรไงนะฮะพอเทขายเอากำไรไปตั้งแต่ตอนที่มันห้าหมื่นกว่าแล้วอ่ะ ตอนนี้เหลือห้าหมื่น กลายเป็นว่าเป็นช่วงจังหวะดีของแมงเม่าอย่างเราหรือคนเบี้ยน้อยหอยน้อยอย่างเราจะรีบเข้าไปซื้อนะครับ ไม่ต้องกลัวครับนะให้ไปอีกห้าปีข้างหน้าเลยจะขึ้นเป็นหกเจ็ดหมื่นแปดหมื่นนะครับ ไม่ไม่มีเขาเรียกว่าไม่เกินความคาดหมายนะครับมันขึ้นไปแน่นอน นั้นคุณมีเงินเย็นนะครับคุณถูกหวยคุณมีเงินเย็นคุณก็ซื้อทองทีละห้าสิบตังค์ทีละบาทเก็บไว้ก็ได้นะครับนะผมก็เองก็ ไปโซ้ยมานิดหน่อยแล้วนะครับ <laughs> ไม่ได้อวดรวยครับ ผมรู้อยู่แล้วว่าผมแก่แล้ว ตายแล้วก็เอาไปไม่ได้แต่มันเป็นสินทรัพย์ที่ปลอดภัยนั้นแล้วเราก็ซื้อไว้ เราตายไปแล้วลูกหลานก็ยังได้เอาไปใช้นะครับซื้อทีละสลึงทีละบาทไม่ได้เยอะครับนะ แต่ว่ายังไงยังไงเนี่ย เราสวนกระแส ทองลงเรารีบซื้อนะครับทองขึ้นเราก็ไม่ขาย นะ ภรรยาผมบอกว่าให้เอาไปขายเอาไปขายขายทำไมอ่ะขายแล้วมันซื้อกลับมาไม่ได้อ่ะใช่ไหมเออแล้วเราไม่ได้เดือดร้อนเงินอ่ะถ้าเดือดร้อนเงินเนี่ยเออโอเคเป็นหนี้เป็นสินนะตัดบัตรเครดิตไม่ผ่านอย่างงู้นอย่างนี้มีหนี้เราก็ต้องเอาทองไปขายโอเค แต่นี้เราไม่ถึงขนาดนั้นนะเราจะขายทำไมเราเก็บไว้ดิ ซื้อสะสมมาเรื่อยๆสลึงหนึ่งห้าสิบตังค์บาทหนึ่งก็ซื้อมาเรื่อยนะครับนะนั้นแล้วในช่วงที่ เศรษฐกิจผันผวนแบบนี้นะครับ หลายค่ายหลายสำนักหมอดูหลายคนก็สร้างคอนเทนต์นะครับออกมาตีไข่ใส่สี ดาวตีเทพจะยกแล้วทุกๆห้าร้อยปีพันปีจะเป็นอย่างนี้สักครั้งหนึ่งคุณสังเกตไหมครับว่า มันก็จะมีข่าวอีกอันหนึ่งที่คล้ายๆกันออกมาก็คือ เดือนกุมภาพันธ์มีเสาร์ห้าวันเออเดือนหนึ่งมีเสาร์ตั้งห้าวันมีศุกร์ตั้งห้าวันทุกๆสี่ร้อยปีแปดร้อยปีจะมีครั้งหนึ่ง มันไม่ได้เกี่ยวอะไรเลยครับมันเป็นวงรอบของสุริยคติการกับจันทรคติการมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นอยู่แล้วนะครับไม่ต้องตื่นเต้น <laughs> นะแล้วนะเราทายจากโหราศาสตร์นะครับ ก็หมายความว่าเศรษฐกิจ จะชะลอตัว นะการค้าขาย ก็จะขายไม่ดีเพราะว่าภาษีมันแพงนะ คนตกงานก็จะมีมากขึ้นมฤตยูเข้าการเงินเงินจะเปลี่ยนไปแล้วเงินก็จะหายากขึ้นเงินก็จะเฟ้อผมพูดทุกวันนะครับนั้นแล้วนี่นะครับถ้าอยากจะเหมือนกับสร้างกระแสสร้างคอนเทนต์นะครับให้ประชาชนตื่นเต้นเข้ามากดไลค์กดแชร์ก็ต้องรีบพูดให้มันตลกเข้าไว้หรือว่าให้มันตื่นตกใจเข้าไว้นะครับ โอ้ยทุกสี่ร้อยปีห้าร้อยปีดาวตีเทพจะย้ายพร้อมกันสักครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยก็พูดเข้าไป จริงๆมันไม่มีอะไรหรอกครับนะ มันเป็นอะไรที่ ก็เรียกตามธรรมชาติทุกๆวงรอบของมันนะครับทุกวงรอบของมันมันก็จะมาเจอกันอย่างนี้ทุกครั้งเป็นมาตั้งกี่หมื่นกี่แสนปีแล้วก็เป็นอย่างนี้ทุกครั้ง แต่มีอันนึงอ่ะที่ราหูเนี่ยอยู่ราศีมีนมาปีกว่าแล้วแล้วกำลังจะยกเข้าราศีกุมเป็นเกษตร ช่วงนั้นจะจตุคามรามเทพดังนะครับเพราะจตุคามรามเทพดังเนี่ย มันก็ดังอยู่ สี่ห้า ปีเพราะว่ามันอยู่มีนมาอยู่กุมเป็นเกษตรแล้วก็มาอยู่ที่มังกร เป็นมหาจักรมันก็เลยกลายเป็นว่าพอราหูเข้าราศีธนู หมดสิทธิ์ หายไปเลยจตุคามรามเทพหายไปเลย <laughs> เพราะนั้นแล้วในช่วงนี้นี่นะครับอีก สาม สี่ สี่ ปีนับแต่นี้เป็นต้นไปเนี่ย คนก็จะงมงายเพราะอะไรเพราะว่าไม่มีที่พึ่งทางใจพอไม่มีที่พึ่งทางใจราหูมันมีพละกำลัง ราหูแปลว่ามัวเมาลุ่มหลงการติดต่อสัมพันธ์เมื่อราหูมีกำลังมันก็จะเหมือนรุ่นตอนที่จตุคามรามเทพดัง นะก็จะขายดีนะสายมูก็จะเติบโตนะครับนะแล้วก็ถือว่าให้ใช้สตินะครับใช้สติ นะไม่ต้องไปเชื่ออะไรมากมายนักนะครับอย่างที่บอกนะครับว่าอะไรจะเกิดมันก็เกิดนะ <laughs> ถ้าเราเป็นคนดี หมั่นสร้างบุญสร้างกุศลสวดมนต์ไหว้พระทำบุญนะครับผ่านได้ทุก เหตุการณ์ไม่มีปัญหาเชื่อผมนะครับ นะเราก็มาเข้า เรื่องของเรานะครับ เรื่องของเราก็คือ อาทิตย์แรกมันจะเป็นเก้าขั้นตอนเก้าขั้นตอนคราวนี้ก็คือหวยออกวันที่สิบหกพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดมันตรงกับวันศุกร์แรมห้าค่ำเดือนหกนะครับปีมะเสงนะ ขั้นตอนที่หนึ่งอ่า หวยออกวันศุกร์มีเลขหกเหมือนกับวันที่สองพฤษภาหวยออกวันศุกร์เหมือนกันนะครับนั้นเลขมันจะคล้ายๆกันนะ หวยออกวันศุกร์มีเลขหกนะครับนะข้างล่างออกศูนย์หก <laughs> ข้างนี้ออกอะไรออกอะไรไม่รู้นะครับ นะ ข้อสองหวยออกวันศุกร์กลางเดือน ถ้าเป็นหวยโบราณมันก็บอกว่ามันมีหนึ่งมีศูนย์มีหก ถ้าเป็นของอาจารย์สิงห์ทองบอกว่ามันมีสามมีหกมีเก้านะแสดงว่ามีหกทั้งนั้นเลยนะแต่จะมีตัวอื่นมาผสมหรือเปล่าไม่รู้นะครับ แล้วก็บอกว่าข้อสามเลขวิ่งอาจารย์สิงห์ทองถ้าหากว่าหวยออกวันศุกร์ศุกร์มันก็จะมีสาม ห้า หก นะที่เข้ามาแจมนะครับ ส่วนข้อสี่หวยออกวันศุกร์หลักร้อยมีห้าเก้าหลักสิบมีสามห้าหกหลักหน่วยมีเลขสาม สามก็มีบทบาทอีกแล้วนะครับมีบทบาทอีกแล้ว ข้อห้าหวยออกเดือนพฤษภานะมีหกมีเก้ามีหนึ่งนะครับนะเห็นไหมก็เก้าก็ไม่มาหนึ่งก็ไม่มาแต่หกก็ยังมาอยู่ดีใช่ไหมพฤษภาใช่ไหมอ่าโอเคนั้นหกมีสิทธิ์นะหกมีสิทธิ์แล้วห้าที่บอกมาตั้งแต่ต้นเทปอ่ะ ว่าห้าเนี่ยนะมันเพิ่งยกหมาดๆเลยเนี่ย ยกสิบห้าหวยออกสิบหกนะนั้นแล้วพฤหัสจึงมีกำลังเป็นปุเอกในนวาง ก็ถือว่าพฤหัสเนี่ยเป็นลักทวารสังสะด้วยเพราะฉะนั้นเบอร์ห้างวดนี้ก็มีบทบาทแน่นอนนะครับหกมีบทบาทห้ามีบทบาทแสดงว่าเก้าขั้นตอนนี้ ได้มาสองตัวแล้วนะครับ ข้อหกตารางเลขล็อกถ้าเด่นหกอาจารย์สิงห์ทองบอกว่ามีหกศูนย์ หกหนึ่ง หกสี่ หกเก้าเห็นไหมก็หกศูนย์ก็คราวที่แล้วก็ออกไปแล้วหวยออกวันศุกร์เหมือนกันเห็นไหม แล้วก็ข้อนี้มันบอกว่าถ้ามันมีศูนย์ด้วยล่ะมีศูนย์ก็มีศูนย์ สอง ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด นะ แล้วที่บอกว่าสามเนี่ยหลักหน่วยในข้อสี่หลักหน่วยเป็นเลขสามเนี่ยนะถ้าสามล่ะสาม ศูนย์ สาม เจ็ด สาม สี่ สาม แปด สาม เก้า อ่านะครับ โอเคก็เจ็ดสัตตเลขหวยออกวันศุกร์เนี่ยหนึ่งเป็นธนังสี่เป็นโภคานะครับ ก็แปดทักษามหารูปบอกว่าห้าเป็นเดชด้วยนั้นแล้วงวดนี้ห้าต้องมานะครับไอ้เจ็ดเป็นสีเนี่ยแทนที่มันจะมามันไม่มานะครับ เออแต่แปดเป็นดาวอายุเนี่ยนะกลับมานะครับเดี๋ยวเราค่อยมาสรุปตรงโค้งสุดท้ายในอาทิตย์หน้านะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมหน่อยนะครับให้กำลังใจกันหน่อยนะครับ ข้อเก้าดวงไทยลัคนาราศีกันเนี่ยตอนนี้ยี่สิบเอ็ดองศาสามสิบห้าลิบดา เสวยหัสตะนักษัตริย์ภูมิปโลเลิกนะครับ อ่าแล้วก็แจงสี่เบี้ยให้ฟังก็คือลัคนาอยู่ราศีกันบ้านเบอร์สี่กาลีจึงเป็นเบอร์สามที่ผมพูดว่าข้อสี่หลักหน่วยเป็นเลขสาม สามเป็นกาลีของตนุลักษ์ด้วยนั้นแล้วสามก็มีบทบาทนะครับ แล้วข้อลัคทวารสังสะ ตอนหวยออกเลขท้ายสามตัวรางวัลที่หนึ่งเนี่ยเบอร์ห้าเป็นลัคทวานั้นเบอร์เจ็ดมันจึงเป็นกาลี นะของลัคทวาตอนออกสามตัว ตอนออกสองตัวเนี่ยนะมันประมาณบ่ายสามโมงสามสิบกว่านาทีเนี่ยนะ มันจะเป็นลัคทวารสังสะอยู่ราศีพิจิกเป็นเลขสามนะ แล้วนี่นะเลขสองมันจึงเป็นกาลีของลัคทวาตอนออกเลขท้ายสองตัวคราวนี้เนี่ยเลขท้ายสองตัวน่าจะมีสองเนาะเออไม่แน่นะนะเก็บไว้พิจารณานะครับ นะครับ แล้วคราวนี้นี่นะครับ นะ หวยออกวันศุกร์เนี่ย เวลาบ่ายสามโมงถึงบ่ายสี่โมงกว่าเนี่ยมันเป็นยามอาทิตย์อาทิตย์ชี้เป้าอาทิตย์มีองศาเท่ากับมฤตยูตอนนี้เลย ตอนนี้นะครับหวยออกวันที่สิบหกเนี่ยหนึ่งกับศูนย์เนี่ยองศาเท่ากันดังนั้นแล้วนี่นะหนึ่งชี้ตัวชี้เป้าเพราะว่าออกยามอาทิตย์ใช่ไหมอาทิตย์กอดดาวศูนย์ ศูนย์งวดนี้ก็มาอีกแสดงเมื่อกี้บอกว่ามีอะไร เมื่อกี้บอกว่ามันมีอ่าเบอร์ห้าใช่ไหมอ่ามีเบอร์ห้าเบอร์สามนะแล้วก็มีเบอร์หกหวยออกใช่ไหมคราวนี้ก็มีเบอร์ศูนย์อีกเบอร์หนึ่งนะเป็นสี่ตัวละนะครับเดี๋ยวค่อยแบบทำหวยกระดานในคราวหน้าเนาะครับ อ่าเขาบอกว่า ดาวห้านี่นะมันเพิ่งยกนะมันจะเป็นตัวชี้เป้าด้วยห้ามันอยู่กับอะไรเนี่ยมันก็จะชี้เป้าตัวนั้นด้วยนะครับนั้นแล้วเนี่ยนะวันที่สิบหกเนี่ย ห้าเนี่ยนะครับ มันอยู่กับศูนย์นะ พอห้ามันมันเล็งศูนย์เนี่ยแล้วมันเป็น อ่าเขาเรียกอะไรนะมีมีองศานะฮะ ตั้งฉากกับสองแปดศูนย์ นะก็เลยมีแปดมีสองมีศูนย์มีห้าที่มันตั้งฉากกันนะครับ ห้านะ แล้วเดี๋ยวเรา ทุกคนก็ช่วยติดตามโค้งสุดท้ายนะครับ เทป Ajarn Kitti ไม่ต้องการอะไรเยอะครับนะครับเราไม่ได้เก็บค่าสมาชิกไม่ได้เก็บค่ารายวันรายเดือนหรือ วี ไอ พี อะไรทั้งนั้นนะครับเราทำเพื่อสังคมนะครับแล้วก็เป็นการที่เรียกว่าได้เช็คนะครับว่าการโคจรของดาวนั้นสามารถเอามาตีเป็นหวยได้ไหม มันเป็นความสุขของคนแก่ครับผมนะเออได้มั่งไม่ได้มั่งนะครับเขาว่ากันไปเนาะจ้ะ ดังนั้นเราก็เลยบอกว่า อ่า เลขที่ออกวันศุกร์ยามอาทิตย์อาทิตย์กอดศูนย์ดังนั้นจึงมีสี่สุมีศูนย์ก็ก็บอกว่า ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ แปด สอง สอง แปด ศูนย์ สอง สอง ศูนย์นะเอาไว้พิจารณานะครับอ่าดังนั้นแล้ว ก็ฝากท่านผู้ชมเอาไว้นะครับว่า ช่วงนี้นะครับดาวเสาร์อยู่ที่ราศีมีนร่วมราหูสองปีครึ่งราหูกำลังจะยกลงมาที่ราศีกุมต่ออีกดังนั้นแล้วนี่นะครับ โหราศาสตร์ก็จะบูมในช่วงนี้แล้วก็เรื่องของสายมูก็จะบูมในช่วงนี้ วัตถุมงคลก็จะขายดีในช่วงนี้ดังนั้นแล้วนี่นะครับของผมเนี่ยมันเป็นภพสหัชชะของคนราศีมังกร ก็เลยกลายเป็นว่า มีคนมาเรียนวิชาโหราศาสตร์กับผมเนี่ยนะครับก็หลายคนอยู่นะว่าทุกคนก็อยากจะทาย ดวงบ้านดวงเมืองดวงเศรษฐกิจดวงโลกแล้วก็ดวงตัวเองนะครับดังนั้นแล้ว อย่างที่มีคนหลายคนโพสต์ใน เฟซบุ๊กว่าทำอย่างไรถึงจะทาย ดวงชะตาต่างๆได้ ผมก็เลยโพสต์เข้าไปนิดนึงบอกว่าก็หาอาจารย์เก่งๆสิครับนะขยันเรียนนะครับ ไม่ต้องสนใจว่าอาจารย์คนไหนเนี่ยนะครับจะมีเขาเรียกอะไรนะ รู้จักหรือไม่รู้จักหรือจะเก่งหรือไม่เก่งเราไม่รู้หรอกแล้วก็ไปเรียนสิครับเหมือนกับผมตอนที่ผมอ่ะ เป็นนักเรียนผมก็เรียนไปทั่วเลยนะครับนะเราก็จ่ายตังเรียนนะครับ แล้วเราก็ได้ตรงนั้นนิดตรงนี้หน่อยตรงนั้นหน่อยตรงนั้นนิดแล้วก็มาบั่นมันฝึกฝนตนเองเราก็จะสามารถถ่ายได้นะครับโหราศาสตร์ ถ่ายได้แน่นอนครับนะครับตอนนี้เราก็ต้องการที่จะว่าการทายดวงชะตาการให้ฤกษ์ผ่าคลอดต่างๆทั้งหลายแหล่มันเป็นเรื่องปกติไปแล้วนะครับเราทายได้แล้วดังนั้นเรากำลังต้องการที่จะเอาชนะกองสลาก เราจะต้องแปลงดาวบนฟ้าให้มันเป็นหวยให้ได้ <laughs> นะครับนะวันไหนที่เราชนะเราก็รวยแน่นอน <laughs> แล้วเราก็จะถ่ายทอดให้กับลูกศิษย์ลูกหาหรือว่าคนที่ต้องการที่จะศึกษาโหราศาสตร์นะครับ วันนี้รบกวนเวลาเพียงเท่านี้นะครับนะขอให้ทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมหน่อยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ